ผักเคลเราก็ต้มแล้ว เนาะมีผักเคลจากส่วนผสม ผักเคล มันฝรั่งหั่น เนย หอม หัวใหญ่หั่น ไส้กรอกรมควัน เบคอน หมูคัสเลอร์ ซอส มัสตาร์ดหวาน เกลือ พริกไทย น้ำตาล ผงปรุงรส แล้วก็น้ำจ้ะ ถ้าใครมี น้ำซุปก็ใส่น้ำซุปได้จ้ะ เนาะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้ะ น้ำซุปเราไม่มีเราก็ใส่ผงปรุงรสแทนจ้ะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะจ้ะ ร้อนแล้วเราก็ใส่เนย ใส่หอมหัวใหญ่จ้ะ ทำเหมือนเมื่อวานเลยจ้ะ แบบเดียวกันแต่ว่าเราแค่เปลี่ยนเป็นเอาเอาเอาคัสเลอร์เนาะเอาหมูแทนจ้ะ หมูแทนไส้กรอกรมควัน เนาะ ใส่เนยใส่หอมหัวใหญ่ หั่นแล้วก็เบคอนหั่นจ้ะ เบคอนจะทำเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นใหญ่ๆก็ได้จะตามใจเนาะตอนใหญ่ตอนน้อย แล้วก็ผัดให้หอมๆจ้ะ ผัดพอหอมจ้ะ เดี๋ยวเราเอานี่ลงไปผัดให้หอมหน่อยหนึ่งเนาะ ไม่ต้องผัดก็ได้จ้ะ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่คนชอบจ้ะ เราเอามาดาดดาดนิดหนึ่ง จ้ะ ตัดหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่เหลืองเราก็ใส่มันฝรั่งลงไปจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำหน่อยจ้ะ ใส่ก็ประมาณว่า ท่วมนี่เนาะท่วมมันฝรั่งพอมันฝรั่งสุกน้ำก็แห้งพอดีจ้ะเนาะ แล้วก็ใส่เกลือครึ่งช้อนจ้ะครึ่งช้อนชาเนาะให้มันเข้มข้นเพราะเรา เออ มีเค็มจาก เบคอนแล้วเนาะจ้ะเนาะแล้วก็รสดีจ้ะ รสดีผงปรุงรสเนาะจ้ะยี่ห้ออะไรก็ได้จ้ะบอกยี่ห้อเขาอีกแหละใส่สัก ช้อนชาพูนๆเนาะจ้ะเนาะ รสดี ใส่น้ำตาล ครึ่งช้อนชาจ้ะ แล้วก็ใส่ มัสตาร์ดหวานสักสองช้อนชาจ้ะ อาหารตามฤดูกาลจ้ะ เนาะใส่ พริกไทยจ้ะ คนพอส่วนผสมมันเข้ากัน เนาะ ก็ใส่ผักเคลเราลงไปเลยจ้ะ โอลิบอกให้ใส่เยอะๆโอลิชอบ <laughs> เด็กชอบกินผัก แล้วก็เอาไส้กรอก รมควันใส่ไปเลยจ้ะ เอาหมูใส่ไป ปิดฝาไว้จ้ะ ปิดฝาไว้แล้วก็กลับมาคนมันหน่อยจ้ะ สิบห้านาทีมันฝรั่งก็สุก อ้าวมาดูเป็นยังไง มาคนเนาะ คนหน่อยคนหน่อย ถ้า ไม่มั่นใจว่ามันฝรั่งสุกหรือเปล่านะต้มสิบห้านาที เราไม่มั่นใจว่ามันฝรั่งสุกหรือเปล่าเราก็ เอามีดมาจิ้มดูได้จ้ะ ปิดฝาไว้ สุกหรือยัง มันฝรั่ง โอเค เดี๋ยวเราก็ใส่จานเลยจ้ะเนาะ น้ำไม่แห้งเพราะว่า ไม่ได้ปั้นออกจากไอ้ ผักเนาะ ไม่ได้ปั้น นี่จ้า เสร็จแล้ว Guten Appetit.